ลดความดันเสริมให้หัวใจแข็งแรงด้วยดาร์กช็อกโกแลต ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคต ให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรุ้งพิมพ์สุดาปางวิภาสค่ะ ช็อกโกแลตเป็นหนึ่งในของหวานที่ผู้คนชื่นชอบกันทั่วโลก จึงได้มีการกำหนดให้วันที่ เจ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันช็อกโกแลตโลก ซึ่งช็อกโกแลตนั้นก็มีหลากหลายประเภทด้วยกันค่ะ แต่ช็อกโกแลตที่มีประโยชน์ดีต่อหัวใจ แถมช่วยให้อารมณ์ดีคือดาร์กช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตดำ มีลักษณะเป็นสีดำเข้มกว่าช็อกโกแลตทั่วไปที่จะออกสีน้ำตาล รสชาติจะมีกลิ่นของช็อกโกแลต แต่ออกรสขม ดาร์กช็อกโกแลตมีสารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และช่วยป้องกันโรคได้หลายอย่าง อาทิเช่น หนึ่ง สารคาเฟอีน มีคุณสมบัติกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดี สอง สารทีโอโบรมีน ช่วยลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจและหลอดเลือด สามารถลดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ค่ะ สาม สารฟลาโวนอยด์ในกลุ่มโพลีฟีนอล ต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมความแข็งแรงของหลอดเลือดหัวใจและสมอง ช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมของโรคหัวใจได้ ดังนั้นแนะนำให้รับประทานดาร์กช็อกโกแลต ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อวัน ความถี่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เคล็ดลับทานดาร์กช็อกโกแลตยังไงให้พอดีไม่อ้วน หนึ่ง ค่ะ ห้ามทานพร้อมไอศครีม เค้ก คุกกี้ เพราะจะทำให้ได้รับพลังงานที่สูงเกินไปและอ้วนได้ จึงควรเลือกกินช็อกโกแลตร่วมกับชาที่ไม่ปรุงรส หรือน้ำสมุนไพรที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สอง ค่ะ ทานช้าๆ มีความสุขกว่า เพราะอุณหภูมิในร่างกายจะสูงกว่าจุดละลายของช็อกโกแลต เมื่อช็อกโกแลตเข้าไปในปากจะละลายช้า ช่วยให้ได้รับรสชาติของช็อกโกแลตมากกว่า ส่งผลต่อความรู้สึก มีผลให้สมองรับรู้ความสุข แต่หากทานโดยวิธีการเคี้ยวและกลืนเร็ว ร่างกายจะต้องการช็อกโกแลตในปริมาณมาก เพื่อให้เกิดความสุขที่ทำให้ร่างกายได้รับพลังงานสูงเกินไปค่ะ สาม ทานชิ้นเล็ก น้ำหนักไม่ขึ้น เลือกช็อกโกแลตที่มีขนาดชิ้นเล็กในแต่ละคำ แทนที่จะเลือกชิ้นที่มีขนาดใหญ่ เพราะจะไม่ทำให้น้ำหนักขึ้น และช่วยให้ไม่รับประทานอาหารจุบจิบ นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองค่ะ แม้ดาร์กช็อกโกแลตจะมีส่วนผสมของน้ำตาลและนมน้อยมาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอยู่เลยนะคะ อีกทั้งแคลอรี่ในช็อกโกแลตมีปริมาณที่สูง ดังนั้นจึงควรรับประทานช็อกโกแลตในปริมาณที่เหมาะสม ร่วมกับการออกกำลังกาย เนื่องจากทุกวันนี้คนไทยเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากขึ้น ทั้งการใช้ชีวิตจากความเครียดจากการทำงาน ปัจจุบันโรคหัวใจและหลอดเลือดมีอัตราการเสียชีวิตสูง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นอย่ารอให้สายเกินไป ด้วยการเริ่มต้นวางแผนทำประกันโรคร้ายแรงตั้งแต่วันนี้ เอ ไอ เอ ขอแนะนำ เอ ไอ เอ Multiplay ซี ไอ Plus ประกันโรคร้ายแรงเจอจ่ายหลายจบครบถึงการดูแล Plus ความคุ้มครองสูงสุด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย พลัส ความอุ่นใจโรคร้ายแรง เคลมซ้ำได้สูงสุด สิบเอ็ด ครั้ง รวมสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย คุ้มครอง หกสิบสอง โรคร้ายแรง ตรวจเจอโรคร้ายระดับรุนแรง หยุดจ่ายเบี้ยประกัน แต่ยังได้รับความคุ้มครองต่อนานสูงสุดถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี พลัสเงินก้อนเมื่อป่วยวิกฤต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย เมื่อเข้ารักษาตัวใน ไอ ซี ยู ติดต่อกันอย่างน้อย ห้า วัน แม้ไม่ได้เจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง พลัสเงินดูแลรายเดือนต่อเนื่องสูงสุด ห้า ปี ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือป่วยติดเตียง ก็มีเงินจ้างคนมาดูแล คุ้มครองเพิ่ม แปด โรคร้ายแรงที่สำคัญ ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิต รับเงินก้อนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยในเดือนแรก และรับรายเดือน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย นานสูงสุด หกสิบ เดือน กรณีเจ็บป่วยและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตั้งแต่ สาม อย่างขึ้นไป จากการเจ็บป่วยด้วย แปด โรคร้ายแรงที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิต สนใจทำประกัน เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ Plus กดติดต่อกลับเพื่อกรอกแบบฟอร์มให้ตัวแทนแนะนำแบบประกันที่เหมาะสมกับคุณตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ